ชานัว จะไถไปไหนเนี่ย จะไถไปไหนเนี่ยยุงบินตามชานัวเลยนะขนสีดำเนี่ยดูไถ ยุงบินตามชานัวเลยนะ จะไปไหนคะ จะไปไหนคะ ชานัว <laughs> โอ้โหไอ้อ้วนจานัว ดู เอา ไอ้อ้วนจานัว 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 ไถอีกไถอีก ร้อนไหมจานัว ร้อนไหม เอาเข้าไป ไถไถไถ ชานัว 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 ยุง ไถทำไมอะเรา ชานัว นี่ดูวินนี่นี่ดูวินนี่ วินนี่อ้วน อ้วนวินนี่ อ้วนไม่สบาย วินนี่ วินนี่ วินนี่คนสวยอ้วน อ้วนอ้วน ดูสองตัวนั่งมองกันใหญ่เลย นั่งมองกันใหญ่เลยนั่งมองชานัวใช่ไหม ชานัวก็อยู่ตรงนี้ดูวินนี่ทำหน้าดิ <laughs> วินนี่ วินนี่ โอ้โหดูทำหน้าดูทำหน้า จ้องจานัวกันใหญ่ชานัวก็อิสระก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมชานัวโอ้โหดำมืดเลยนะเรา ชานัว ดำมืดเลยนี่ดำมืดเลย <laughs> ดูสองดูวินนี่กับ อ้วนดู ดูจานัวใช่ไหมวินนี่ ชานัวก็อิสระ ชานัว ไถไปก็ไถมา ยุงบินตามเต็มเลยเนี่ยเราอะสีดำอะ โอเคยัง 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 จานัว จานัว ไอ้ชานัว ไอ้ชานัว โอ้โห อ้อนเหรอ อ้อนเหรอ อีชานัวนะโอ้